ถั่งเช่าหรือว่าคอร์ติซอลเป็นอะไรที่คนให้ความสนใจกันอย่างมากในช่วงนี้นะเราไปที่ไหนต่อไหนก็มีแต่คนบอกว่าเฮ้ยมันมันมีมานานแล้วนะแต่ว่าเราเองอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้อินหรือว่าไม่ได้ทำการบ้านก็เลยอาจจะไม่รู้จนกระทั่งพอศึกษาเพิ่มเติมเฮ้ยมันมีความน่าสนใจแล้วมันก็แปรรูปเป็นหลายแบบด้วยกันแล้วนะฮะ
ใช่ครับพี่วูดดี้ครับ
ค่ะ
คอร์ติซอลหรือว่าถั่งเช่าเช้านี้เราจะมาแนะนำเคล็ดลับชะลอความชรากับถั่งเช่า
ครับ
และบำรุงร่างกายนะฮะหลายคนกลัวมากพออายุประมาณสี่สิบอ่ะสามสิบก็ได้สี่สิบ
จริงสามสิบกว่าก็เริ่มรู้สึกแล้วล่ะว่าต้องดูแลตัวเองนะคะ
นะฮะ เอาละครับเช้านี้เราเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพด้วยสมุนไพรเห็ดถั่งเช่ามาร่วมรายการกับเราขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดรมณจันทร์เมฆทนครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เชิญ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
เลยครับเชิญเลยคัรับ
บสวัสดีครับ
ะ
เชิญเลยฮะ
ค่ะ
นี่เราเราเราต้องขอแชร์ก่อนดีกว่าว่าถั่งเช่าเนี่ยถ้าเกิดว่าอายุไม่มากอย่างอย่างพวกเราอย่างเงี้ยฮะประมาณยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่สำหรับสำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ ข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าไงจริงๆแล้วถังถั่งเช่ามันคือ
เออ เออ
ข้อมูลมันคืออะไรครับ
คือจะทราบกันว่ามันแพงมากนั่นแหละ
เออ ใช่รู้ว่า
ใช่
แต่ว่า
แพง
ค่ะแต่เดี๋ยว
สรรพคุณ
เป็นล้านค่ะเดี๋ยวนี้
ครับ
อืมสรรพคุณเป็นยังไงบ้างอะคะ
สรรพคุณมันช่วยบำรุงร่างกายค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นอายุวัฒนะ
ครับ
บำรุงตับไตปอด
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทาน
ค่ะ
นะคะก็จะดีมากสำหรับคนที่ปัสสาวะบ่อยๆกลางคืนภูมิแพ้นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เด่นมากก็คือเรื่องของมะเร็ง
ครับคอ
อืม
นะคะมันต้านมะเร็ง
ดี้คอดี้ไทยคอดี้ไทยเนี่ยใครเป็นคน
เอ่ออันนี้เอ่อเราเป็นผู้คือคือตัวเองเป็นผู้วิจัยค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเจ้าของบริษัทคือลูกชาย
ครับ
เป็นผู้ประกอบการ
ครับ
ก็มีที่มาคอดี้ไทยเนี่ยคอดี้ Cordyceps
ครับ
sinensis คือชื่อวิทยาศาสตร์ของถั่งเช่า
ครับ
ทิเบต
ครับ
นะคะแล้วก็มันเป็นของคนไทย
อืม
เราก็เลยเป็นที่มาของคอดี้ไทย
อืม
นะคะเป็นเป็นแบรนด์
สิ่งที่เราเอาคนไทยเอามาแปรรูปมันเป็นยังไงฮะที่มันต่างจากของทิเบต
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราเอาสายพันธุ์จากทิเบตมานะคะซึ่งเราก็ต้อง
ครับ
run ดี เอ็น เอ ว่ามันใช่ถั่งเช่าทิเบตจริงๆ
ครับ
นะคะแล้วเราก็ในกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงของเราเนี่ยเราต้องเริ่มตั้งแต่การคัดเลือกอาหาร
ครับ
ที่เหมาะเพราะว่าจริงๆแล้วถั่งเช่าเนี่ยถ้าที่เห็นเนี่ยในเนี้ยมันก็คือส่วนของตัวหนอน
ครับ
แล้วก็ส่วนของดอกเห็ด
ครับ
มีคนถามมากเลยนะว่ามันคือพืชหรือเปล่า
ครับ ครับ
อ่า
อืม
จริงๆมันไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์แต่ว่ามันคือเชื้อรา
ค่ะ
ครับ
หรือคือเห็ดนะคะ
อ๋อ
ครับ
ที่เราเห็นเป็นตัวหนอนนั่นคือหนอนจริงๆนะคะ
ฮะ เป็นหนอน เป็นหนอนจริงเหรอ
หนอนจริงๆค่ะแล้วเสร็จแล้วมันจะอาศัยอยู่ในดิน
ครับ
อ๋อ
นะคะในเขตสูงจากระดับน้ำทะเล สามพัน ถึง ห้าพัน เมตรแถบ
ครับ
ค่ะ
ทิเบตแล้วเสร็จแล้วเมื่อหนอนเนี่ยเจอกับเชื้อราสปอร์ของแมลงเอ่อของของเชื้อราเนี่ยเอ่อสปอร์เนี่ยมันจะแทงเส้นใยเข้าไปในตัวมัน
อืม
แล้วก็ไปเจริญเติบโตภายในตัวมัน
ค่ะ
ครับ
นะคะเสร็จแล้วเมื่อเชื้อราเป็นโรคมันก็จะหันหัวขึ้นเพื่อหาอากาศหายใจ
อือฮึ
เนื่องจากภายในเนี่ยมันอัดไปด้วยเส้นใยของเชื้อราเสร็จแล้วมันก็จะตายในลักษณะที่เหมือนโดนสตาร์ฟไว้หันหัว
ครับ
อืม
ขึ้น
อ่า
แล้วพอถึงฤดูใบไม้ผลิ เอ่อเส้นใยของเชื้อราก็จะรวมตัวกันงอกเป็นดอกเห็ดที่เราเห็นข้างบนคือดอกเห็ด
อืม
นะคะ แล้วก็ส่วนปลายสุดจะมีสปอร์
อืม
อ่า
ครับ
เนี่ยแล้วเราเอ่อก็ไปเก็บมันมาเพื่อเอามาเป็นอายุวัฒนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เออแปลกเนาะ
งั้นถั่งเช่าทุกตัวเนี่ยก็มาจาก
ใช่ค่ะมาจากเชื้อรานี่แหละ
ที่อยู่ใน
ที่อยู่ในตัวหนอนจริงๆหนอนเนี่ยมีแต่โครงแล้วนะคะ
อยู่ในตัวหนอน ค่ะ
งั้นแปลว่าแต่ว่าที่บอกว่าถั่งเช่านี่มันมาจากหนอนมันก็คือมาจากหนอนจริงๆ
อืมไม่ใช่มาจากหนอนมันคือเชื้อรา
เชื้อรา
ที่ที่
ที่เข้าไปอยู่ในในหนอน
ค่ะ ในตัวหนอน
งั้นทุกถั่งเช่าที่เราเก็บมาทั่วโลกเลยเนี่ยที่มาก็คือมันจะมีหนอนมาเกี่ยวข้องด้วยแหละ
อืม
ไม่ค่ะค่ะใช่ที่ที่ในธรรมชาตินะคะ
เออหนอนที่ตายไปแล้ว
หนอนที่ตายไปแล้วเหลือแต่โครงค่ะ
เออ
นะคะแต่นี่เรา
งั้นเวลาถามว่าถั่งเช่าคือหนอนหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะจริง
เออไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออแต่มันก็
คือเชื้อ
มันคือ
มีส่วน
ราที่อยู่ในหนอน
เชื้อรา อย่างเชื้อ
ใช่
ใช่
ราในหนอนเนี่ยกับเชื้อราในคน
ค่ะ
แต่มันเจ๋งที่ตรงที่ว่าเวลามันอ้าปากเงยหน้าขึ้นไปใช่ปะ
นี่ เออ
อือฮะ
แล้วมันก็ลมเหมือนสตาร์ฟีตายประมาณนี้ทุกตัวตายท่าเดียวกันหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
เออ
เพราะมันจะขาดอากาศหายใจ
เออ
แต่นี่เราก็เอาสปอร์ของมันเนี่ยค่ะเอามาเพาะเลี้ยง
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งเราก็ต้องคัดเลือกก่อนต้องการดี
ครับ
เอ็น เอ ก่อนว่าอันนี้ใช่ถั่งเช่าทิเบต
อืม
เพราะว่าตอนนี้อย.เนี่ยจะให้ทะเบียนเฉพาะถั่งเช่าทิเบตเท่านั้น
อืม
ครับ
เพราะรู้จักกันมาเป็นพันปีแล้วในประเทศจีน
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้คนที่ไทยก็คือได้รับเอ่อ
ก็ เราได้รับอนุสิทธิบัตรเกี่ยวกับอาหารนะคะ
เรียบร้อย ค่ะ
ครับ
เอ่อเพราะว่าเราเป็นรายรายเดียวในประเทศไทยที่เพาะเลี้ยงถั่งเช่าทิเบต
ครับ
อืม
ได้ นะคะโดยที่เรามีอนุสิทธิบัตรที่จดร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตร
ตอนนี้เราเพาะเลี้ยงในเมืองไทยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันเรากรรมวิธีในการเพาะเลี้ยงของเราเป็นยังไงฮะ
ก็ตั้งแต่ที่บอกว่าคัดเลือกสายพันธุ์แล้วก็วิจัยเรื่องอาหารนะคะ
ครับ
ครับ
ที่เลียนแบบตัวหนอน
อืม
นะคะแล้วก็ในห้องเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องควบคุมอุณหภูมิเป็นห้องปลอดเชื้อ
ครับ ครับ
มีการไหลเวียนอากาศที่ดีนะคะเพื่อที่จะได้สารออกฤทธิ์
ครับ
เราเราสามารถที่จะเพาะเลี้ยงถั่งเช่าทิเบตให้มีสารออกฤทธิ์สูง นะคะสารที่สำคัญมากก็คือคอไดซิพิน
ครับ
เราเราสามารถทำได้สูงแล้วเราก็ควบคุมทุกล็อตของการผลิต
อืม
ค่ะ
อันนี้ทำให้เป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของคอดี้ไทย
ค่ะ เอ๊ะแล้วแล้วปกติทำไมเขาเรียกกันเห็ดถั่งเช่าอะค่ะ
ก็มันเป็นเห็ดค่ะเชื้อราคือเห็ด
อืม
เห็ดคือเชื้อรา
ก็คือ ที่อยู่ในหนอน
ใช่ค่ะแต่เวลาเราเพาะเลี้ยงเราไม่ต้องใช้หนอนแล้วนะคะ
เชื้อรา อ๋
อ๋อ
เพราะว่าอาหารที่เราคัดเลือกมาเนี่ยเดี๋ยวนี้เราเอ่อสามารถที่จะใช้อาหารเลียนแบบตัวหนอน
อ ค่ะ
ครับ
อ่ะซึ่ง
แล้วแล้วอย่างนี้คนที่แพ้เห็ดจะทานได้ไหมคะ
คนที่แพ้เห็ดเราไม่แนะนำให้ทานนะคะ
ทานไม่ได้
อืม
อ่าก็เพราะแต่ถ้าจะทานจริงๆต้องทานแต่น้อยๆไปก่อน
อืม
อ่า
สร้างภูมิขึ้นมาก็ทำได้
อ๋อค่ะ
นะฮะถั่งเช่า
เราคิดว่าเราคิดว่าวันนี้คนส่วนใหญ่ยังไม่เก็ตจริงๆเลยนะว่ามันเป็นประโยชน์ของมันมันคืออะไร เพราะว่าเพราะในวงการเนี่ยก็จะคุย
ครับ
ค่ะ
กันตลอดเวลาโอ้โหทานแล้วผู้ชายนี่มันจะเต่งตึงมันจะฟูมาก
ใช่ค่ะ
อืม
บางคนบอกโอ๊ยมันจะเป็นยาช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่น ดังนั้นเอาผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้ที่สุดมาแชร์กันดีกว่า
จริงๆ อันนั้นคือผลพลอยได้ค่ะเพราะว่าถั่งเช่าเนี่ยจะไปทำให้
ครับ
blood circulation การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น
ครับ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานของอวัยวะต่างๆ ก็กลับมาเอง
ครับ
นะคะ
ดังนั้นดังนั้นสิ่งที่มันช่วยได้แน่ๆเลยคือ ยังไงฮะ
ก็มันมีมันช่วย blood circulation ช่วยทำให้ เอ่ออีกอีกจุดเด่นหนึ่งเนี่ย ก็คือมันออกฤทธิ์ ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในระดับดี
ครับ
เอ็น เอ
ครับ
นะคะ อันนี้คือจุดเด่นหนึ่งที่ตัวเองวิจัยตัวนี้เพราะว่าคุณแม่เป็นมะเร็ง
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็
มันยับยั้งยังไงครับ
คือ ในโครงสร้างของ ยีนนะคะ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันจะมีอะดีโนซีน
ครับ
ที่โครงสร้างคล้ายคลึงกับ cordycepin ในถั่งเช่า
ครับ
ทีนี้ถ้าเรากินถั่งเช่าเข้าไปเนี่ยสาร cordycepin จะไปแทนที่อะดีโนซีน
ครับ
ทำให้การแบ่งเซลล์เนี่ยการ duplicate เซลล์เป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเซลล์มะเร็งก็จะแบ่งตัวต่อไม่ได้
อืม
ในขณะที่เซลล์ทั่วไปจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือจุดเด่น
อันอันนี้
ค่ะ
ของคอไดซิพิน
เป็นการ prevent หรือว่าเป็นการป้องกันหรือว่าเป็นการ ช่วยทำให้มะเร็งเนี่ยมันลดตัวลงหรือหายไปมันคือยังไงฮะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นมะเร็งในระดับ หนึ่งสอง เนี่ยเรามีเคสที่หายมาแล้ว
ครับ
นะคะ แต่ถ้าสมมติเป็นระยะ สามสี่ เนี่ยมันก็ช่วยชะลอ
ครับ
นะคะ แล้วก็ช่วยลดผลข้างเคียงจากการทำคีโม การทำ
ครับ
ฉายแสงอะไรเนี่ยค่ะ
ซึ่งถ้า
ครับ
ฮะ
คนยังไม่เป็น
ถ้าคนยังไม่เป็นก็ทานแล้วป้องกันค่ะ
ถ้าทานก็จะเป็นการป้องกัน
อย่างตัวเองนี่เป็นภูมิแพ้
ใช่นะฮะ
ค่ะ
นะคะ เมื่อก่อนต้องทานแอนตี้ฮิสตามีน พวกปฏิชีวนะประจำ
ครับ
เดี๋ยวนี้นี่แทบจะทิ้งไปได้เลย
อืม
ต้องบอกว่าถั่งเช่าเนี่ยได้รับความนิยมมากทั้งไทยและต่างประเทศนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้จะถามว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะสถิติของผู้บริโภคถั่งเช่าเนี่ยเพิ่มมากน้อยเท่าไหร่ครับ
เอ่อที่ทำตลาดมาสี่ปีนะคะ ตอนนี้สถิติเอ่อสมาชิกเรามากกว่าหมื่นคนแล้ว
ครับ
นะคะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
อืม
นะคะ
แล้วเวลาทานนี่ต้องทานยังไงอะคะ
ก็ทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดค่ะ ก่อนอาหารสัก
อืม
ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
ถึงชั่วโมงนึงใช่ค่ะบำรุงสุขภาพ
นะครับ และนี่อีกอีกตัวนึงคือ
เออเรามีสูตรผู้หญิงกับสูตรผู้ชายค่ะ มีสองสูตร
อ๋อแยกกันด้วยเหรอคะ
มันต่างกันยังไงฮะ
เออ
คือตอนแรกเราจะขึ้นทะเบียนเป็นถั่งเช่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นี้ทาง คณะมหาลัยเกษตรเราไม่มีเภสัช
ครับ
นะคะ เภสัชกรก็เลยแนะนำให้เราผสมอะไรเข้าไปหน่อย เพื่อจะได้ขึ้นทะเบียนเป็นอาหารเสริมเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีสูตรผู้ชาย
ครับ
ครับ
ที่ผสมกระชายดำเบต้ากลูแคนแอลอาร์จินีน ขณะที่สูตรผู้หญิงเราจะผสมคอลลาเจนก
ครับ
ลูตาไทโอน เพื่อจะบำรุงความเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ครับ
ของผู้ชายก็บำรุงความเป็นชาย
อืม ค่ะ
นะครับ
นะคะ
อ่ะอาหารเสริมนะครับโปรโมชั่นของเราซื้อสามฟรีหนึ่ง
ฮะ ตอนนี้ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะเพราะว่าทุกปีเราจะจัดโปรโมชั่นเกษตรแฟร์สามครั้ง
ครับ ครับ
ช่วงเดือนนี้ค่ะ เราจะมีโปรโมชั่นสามแถมหนึ่ง
ครับ
ซึ่งสมาชิกจะกลับมาเยอะมากนะคะ ช่วงนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
นะครับ
นะคะ แล้วก็ จริงๆเราเรามี
คละแบบได้ด้วยเหรอเขาบอกเขา
อะไรนะคะ
คละแบบ
บอกคละคละแบบ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงผู้ชายผสมกันได้นะคะ
แปดพันหนึ่งร้อย
ค่ะ
บาทนะครับแล้วก็มีสกินแคร์ขวดแรกลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขวดที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะอันนั้นเป็นเครื่องสำอางค่ะ ที่เราออกมาใหม่ต่อยอด
อ่า
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
สามารถ
ทำจากถั่งเช่า
เป็น
โทร
เหรอครับ
ถั่งเช่าค่ะ ผสมกับเอ่อ plant stem cell นะคะ
โอ้
ค่ะ
หลายอย่าง
น่าใช้ ก็สามารถโทรได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า นะคะ แล้วก็ เอ่อ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด ค่ะ
ค่ะ
Line at q u a l i Thai นะครับ Line at q u a l i Thai ขอย้ำเบอร์อีกครั้ง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า และ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด นะครับ เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้าคุณเว
คุณเวไทเทนี่นี่
นะ อูเด้กลับมากับซิงเกิลใหม่ที่มันโอ้มีความหมายดีมากกับ
ครับผม
ค่ะ
กับสังคมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ฟังกันช่วงหน้าครับ
ขอบคุณ ดรนะค
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณนะครับ
ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ดรครับ
ค่ะ
ค่ะ